ปี 2025 อาจจะเป็นปีธรรมดาของใครหลายคนนะครับ แต่ว่าสำหรับ ณเดชน์ คูกิมิยะแล้ว นี่คือปีทองของเขาในวงการบันเทิงไทย และระดับโลกเลยนะครับผม นี่แค่ครึ่งปีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nadech Stardust นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันครับผม นี่ขนาดผ่านไปเพียงแค่ครึ่งปี ก็มีผลงานบันเทิงใหญ่ๆออกมา 3 อย่างแล้วนะครับ นี่ยังไม่นับรวมกับงานโฆษณาและก็ Sponsor นะครับ เช่น 7 Up บริษัทประกัน งานคอนโด หรือยาดมนะครับ แล้วก็ยังมีผมมาอีกเรื่อยๆนะครับผม งาน Sponsor ของณเดชน์เนี่ย ส่วนงานในวงการบันเทิงที่ใหญ่ๆเนี่ย ก็มี 3 เรื่องนี้ครับผม ก็ธี่หยดภาค 3 นะครับ ผลงานหนังสยองขวัญแฟรนไชส์ที่ทำรายได้ทะลุ 400 ล้านในภาคแรกนะครับผม ณเดชน์ก็กลับมารับบทลุงยักษ์อีกครั้งหนึ่งในภาค 3 เนี่ย ซึ่งภาคนี้ก็เป็นการขยายจักรวาลของธี่หยดนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ย ก็มีภาคต่อที่คอนเฟิร์มแล้วก็คือ เสือสมิงเขาขวางไปอีกนะครับผม ซึ่งหลังจากภาคแรกเนี่ย ที่เป็นหนังสยองขวัญภาค 2 และภาค 3 เนี่ย ก็กลายเป็นหนังบู๊แอคชั่นโดยสมบูรณ์ไปแล้วครับผม คือบู๊ไม่บู๊ก็มีฉากจุดไฟที่มือแล้วก็ต่อยผีอะครับผมอ่ะ สำหรับธี่หยด 3 เนี่ย จะเข้าโรงในวันที่ 1 ตุลาคมปีนี้นะครับ ส่วนใครรอไม่ไหวเนี่ย ก็ดูภาค 1 กับภาค 2 รอไปก่อน แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Netflix เลยนะครับผม ต่อมานะครับ ก็จากจอเงินมาสู่จอแก้วบ้างนะครับผม ใจขังเจ้า ละครดราม่าฟอร์มยักษ์ ที่ได้รับทั้งคำชมในเรื่องของบทแล้วก็ความลึกของตัวละครนะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้ยังฉายไปได้แค่ไม่กี่ตอนนะครับ แต่ก็ได้รับคำชมที่เยอะมากแล้ว ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ทีมงานใช้เวลาถ่ายทำไปมากถึง 9 เดือนนะผม ก็เกือบปีครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะ ที่ณเดชน์ได้แสดงคู่กับคุณพายและลินดา ขอไปครับ พายลินดาแก้วบัวสายด้วยนะครับผม แล้วก็เคมีเนี่ย ตอนแสดงตรงกันมาก ตรงกันแบบว่ายาย่าถ้าหากดูที่บ้านเนี่ย อาจจะหึงหรือว่าทะเลาะกับณเดชน์ได้เลยนะครับผม <laughs> อันนี้ผมพูดเล่นนะครับ ก็ใจขังเจ้าเนี่ย ก็อากาศทุกวันพุธกับพฤหัสเวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง 3 นะครับ แต่ว่าถ้าใครพลาดก็ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าสามารถดูย้อนหลังได้ทาง Netflix ด้วยนะครับ ซึ่งผลงานของณเดชน์เนี่ย ส่วนใหญ่ก็มีใน Netflix เยอะแยะมากเลยนะผม ก็อย่างที่พูดไปก็ธี่หยด 3 ที่เอ้ยไม่ใช่ ธี่หยด 1 ธี่หยด 2 แล้วก็ใจขังเจ้านี่นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นงานสุดท้ายในปีนี้ด้วยหรือเปล่า สิ่งที่เซอร์ไพรส์แฟนๆไปทั่วประเทศเนี่ย คือการที่ณเดชน์เนี่ย ได้รับเลือกให้พากย์เสียง ดร.เฮนรี่ ลูมิส หนึ่งในตัวละครสำคัญใน Jurassic World Rebirth นะครับผม ก็ เป็นเวอร์ชันพากย์ไทยอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ต้องบอกว่าการพากย์ของณเดชน์เนี่ยก็ไม่ได้แย่เลยนะครับผม เพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็มีกระแส ไม่ชอบให้ดราม่าเรียกว่าอะไร ไม่ชอบให้ดาราเนี่ยมาแย่งงานนักพากย์นะครับผม แต่ว่าณเดชน์เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีงานพากย์มาเยอะแล้วนะครับผม ก็ล่าสุดก็เช่น Lion King นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าภาคนี้เนี่ยก็ได้ถ่ายทำที่ประเทศไทยเป็นหลักด้วยนะครับผม โดยทีมงานเนี่ยเข้ามาถ่ายทำที่ภาคใต้นะครับ สำหรับใครอยากฟังเสียงณเดชน์เนี่ยก็รอฟังได้เลยครับ ก็เข้าโรงวันที่ 2 กรกฎาคมนี้นะครับผม ก็นี่จะเป็นครั้งแรกมั้งที่ผมอยากดูหนังแบบพากย์ไทยนะครับผม เพราะว่าอยากจะลองฟังเสียงณเดชน์ดูนะครับผม ก็ในวงการบันเทิงเนี่ยก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่แน่นอนในปีนี้คือณเดชน์เนี่ย ก็ได้พิสูจน์ตัวเองในทุกด้านนะครับว่าทั้งการแสดงละครหนังและงานเสียงเนี่ย เขาก็สามารถทำได้ดีนะครับผม ก็ ถ้าคุณรักณเดชน์หรืออยากให้ผมทำคลิป อะไรเกี่ยวกับณเดชน์เพิ่มเติมก็ลอง request <laughs> ไม่ใช่ request ลอง request มาได้นะครับผม ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับณเดชน์แล้วก็ญาญ่าไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ